สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างหมอชิตสองและป้ายรถเมล์ครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานั่งรถมาลงที่รถทัวร์มาลงที่หมอชิตเนี่ย ถ้าเราจะไปต่อรถเมล์นี่เราต้องไปยังไงครับผม อันนี้คือฉบับปีสองห้าหกแปดนะครับผม ตอนที่ผมมาถ่ายเนี่ยตอนนั้นเป็นปีหกห้าตอนนั้นมันยังไม่ ข้อมูลมันเก่าเดี๋ยวพามาดูข้อมูลล่าสุดนี้ เนี่ยถ้าจะไปต่อรถเมล์เนี่ยแล้วก็เดินออกมาด้านหน้านะครับคือคลิปนี้จะสรุปแบบ รวบรัดเลยนะ วันนี้วันที่สิบสองมกราคมสองห้าหกเจ็ดครับผมวันนี้
มกราสองห้าหกแปดครับ
คลิปเก่าผมตอนนั้นผมบอกว่าให้ไปต่อรถที่อู่ก็คือเดินไป ตรงนู้นนะผมแต่ว่า อันใหม่ ของปีนี้เราไม่ต้องเดินไปนู่นแล้วผมเพราะว่าด้านหน้าเราเนี่ยมันจะมีป้ายรถเมล์เนี่ยผมเนี่ยรถเมล์ทุกคันที่ออกมาจากอู่เนี่ยจะมาจอดที่นี่หมดเลยนะฮะ เนี่ยเราเราก็แค่เดินออกไปด้านหน้านี้เลยครับ คือตอนนี้หมอชิตมันมีทางเชื่อมไปยังตรงนั้นด้วยแต่ว่าผมไม่แนะนำดีกว่าเพราะมันไกลและอย่างหนึ่งรถเมล์มันออกมาก็มารับตรงนี้เพราะฉะนั้นเราเดินไปตรงนี้มันจะใกล้กว่าแล้ว เนี่ยเดินมาตรงนี้ก็ข้ามทางม้าลายแล้ว เนี่ยที่เห็นรถเมล์วิ่งเข้ามาเนี่ย
พอรถเอกชนเองที่มาหมอชิตก็มาจอดรับส่งที่ด้านหน้าเช่นกันครับ
รถเมล์ทุกคันจะมาจอดที่นี่นะยกเว้นรถเอกชนเราต้องออกไปขึ้นด้านหน้าเท่านั้นนะผมถ้าเป็นด้านเนี้ยป้ายนี้จะจอดเฉพาะรถองค์การเนี่ยเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสิบห้าเส้นทางที่นี่ก็จะมีสาย สายที่บอกครับว่าแต่ละสายนี้ไปไหนครับ อย่างเช่นสายสาม ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่กรุงเทพอภิวัฒน์ไปถึง ไปถึงสถานีรถไฟ บี ที เอส กรุงธนบุรีครับผมเนี่ย สายห้าก็จะวิ่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไป จักรวรรดิสะพานพุทธเนี่ย เนี่ยสายยี่สิบหกก็จะ วิ่งตั้งแต่มีนบุรีมาหมอชิตสองเนี่ยผม เนี่ยสายสี่สิบเก้าก็จะวิ่งหมอชิตสองไปหัวลำโพงเนี่ยก็จะมีเส้นทางอย่างนี้แล้ว สายเก้าสิบหกก็จะวิ่งมีนบุรีหมอชิตสองแล้ว สายหนึ่งสามสี่วิ่งระหว่างหมู่บ้านเคหะ บัวทองแล้ว หมอชิต หนึ่งสามหกก็จะวิ่งหมอชิตคลองเตยเนี่ย หนึ่งสามแปดก็ที่ผมนั่งเมื่อกี้ ก็จะวิ่ง พระประแดงหมอชิตฮะ ไล่เลย แล้วก็สายหนึ่งสี่ห้าก็จะวิ่งระหว่างหมอชิตไปแพร่กษาครับผมมันก็จะมีเส้นทางบอกอย่างเงี้ย โอ้ยลมมันพัด เนี่ยแล้วก็จะมีสายหนึ่งสี่ห้าทางด่วนขึ้นมาใหม่ด้วยฮะ ก็คือ ก็วิ่งจากแพร่กษาไปหมอชิตเพียงแต่ว่าจะขึ้นทางด่วนเนี้ยเนี่ยก็จะมีเส้นทางบอกงี้ด้วยครับผมเนี่ย ลมมันพัดดีครับผมหน้าหนาวมันลม เนี่ย แล้วก็มีสองศูนย์สี่ระหว่าง อู่กำแพงเพชรไปท่าเรือราชวงศ์เนี่ยผม เนี่ยลมมันพัดเนี่ยมันก็ต้อง แล้วก็มีห้าศูนย์เก้าเส้นทางใหม่ครับผมก็จะวิ่งระหว่าง หมอชิดไปยังหมู่บ้านเศรษฐกิจเนี่ยครับผม แล้วก็สายห้าสามหก หมอชิดไปปากน้ำนะฮะ สาย เอสองหมอชิดไปสนามบินดอนเมืองนะแล้วก็สาย
สายเอหนึ่ง
สี่ขีดสามสาม มันก็คือสายหนึ่งสามแปดเก่าแล้วแหละครับผม วิ่งระหว่างท่าน้ำพระประแดงหมอชิดสองเนี่ยครับผมเนี่ยก็จะมีข้อมูลบอกเนี่ยผม เนี่ยก็จะมีป้าย บอกเหมือนกันเนี่ยบอกเป็นรายละเอียดว่าแต่ละสายที่วิ่งไปไหนเนี่ยผม ซึ่งตรงเนี้ยมันจะไม่มีข้อมูลของพวกรถเอกชนนะฮะ เนี่ยก็จะมีสายรถองค์การที่วิ่งเนี่ยเราก็มานั่งรอตรงนี้ได้ครับผม เนี่ย ที่เข้ามาส่งเนี่ยก็จะมีแต่องค์การอย่างเดียวนะที่ผมบอกจะไม่มีรถเอกชนนะเอกชนเราต้องออกไปข้างนอกเลยครับผม เนี่ยถ้าเราจะใช้เอกชนเนี่ยเราก็ต้องเดินออกมาเนี่ยครับผม สายเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย เราก็ต้องมารอเราก็ต้องออกมารอด้านนอกเหมือนกันนะฮะเจ็ดสิบเจ็ดที่เคยมาหมอชิดเนี่ยแต่ตอนนี้จะเป็นของเอกชนซึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดก็จะไปเซ็นทรัลพระรามสามเราก็ต้องออกมารอที่ป้ายตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินออกไป ถ้าจะไปรถตู้เนี่ยก็ต้องเดินข้ามสะพานลอยเนี่ยก็จะมีป้ายบอกนี้ครับผม ผมพาไปดูป้ายนี้ เนี่ยป้ายก็เขียนว่ารถขสมกไปทางซ้ายมินิบัสไปทางขวาเนี่ยผมรถตู้เนี่ย นะที่นี่ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ เนี่ย บี ที เอส หกสิบบาทเลยเนี่ย ไม่แนะนำนะ ถ้าไม่รีบไม่แนะนำนะแต่ถ้าใครรีบเนี่ย หรือคุณสะดวกงั้นก็ตามสะดวกแต่ถ้าเป็นผมผมไม่แนะผมไม่แนะนำครับ แต่ถ้าเอกชนก็ต้องมารอป้ายด้านนอกตรงนี้เลยครับผมเนี่ย แค่สังเกตดูนี่นี่เนี่ยเจ็ดเจ็ด เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดองค์การเขาจะมาเริ่มรับคนตรงนี้แหละครับผมป้ายนี้แหละเนี่ย สังเกตดูเนี่ยรถองค์การเนี่ยเขามาส่งคนลงด้านหน้านะ แต่ก่อนผมเห็นเขาส่งลงตรงนั้นตรงนี้เขาไม่ใช่เขาให้ลงด้านหน้าอย่างเดียว เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดคันนี้ไปเซ็นทรัลพระรามสามที่ผมบอกนะครับถ้าจะไปถ้าจะใช้เจ็ดเจ็ดก็ต้องออกมารอข้างนอกที่ผมบอกนะครับผม นอกจากไทยสมายเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ยก็จะมีสายหนึ่งศูนย์สี่ไป ปากเกร็ดแล้วก็สายห้าสิบสองก็ไปปากเกร็ดเหมือนกันก็มารอตรงนี้นะครับผม เนี่ย หนึ่งศูนย์สี่เข้ามาแล้วผมเนี่ยหนึ่งศูนย์สี่ก็จะวิ่งไป ปากเกร็ดที่ผมบอกครับแต่ว่าก็ต้องดูไฟหน้ารถให้ดีนะครับว่าเขา ไอ้นี่หรือเปล่าเดี๋ยวลองถามเขาดู อันนี้คือไปปากเกร็ดเลยเปล่า อ๋อก็ขึ้นฝั่งนี้ได้เหมือนกันเลยใช่ไหมอ๋อโอเคฮะ ก็คือ อ๋อก็คือขึ้นฝั่งนี้เลยแต่ผมไม่ได้ใช้ผมแค่ถามให้ดูว่าเผื่อใครจะใช้เนี่ยก็รอให้นี่ครับผมที่ผมบอกนะ แล้วก็มีสายหนึ่งสองสอง หนึ่งสองสองนี้ผมไม่มั่นใจว่าไปไหนเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลครับ
หนึ่งสองสอง ก็จะวิ่งจากหมอชิตสองไปแฮปปี้แลนด์ครับ
ก็คือก็มารอตรงนี้ครับผมถ้าเป็นเอกชนนะฮะ แต่ถ้าเป็นองค์การเนี่ยเราก็รอด้านในได้เลยครับผมเพราะว่า เพราะว่าป้ายนี้องค์การจะจอดส่งอย่างเดียวไม่รับคนนะ นอกจากมีพวก ห้าสองแล้วก็จะยังมีสาย หนึ่งขีดห้าหกวิ่งระหว่างหมอชิตสองไปพระจอมเกล้าลาดกระบังครับแล้วก็มีสายหนึ่งเจ็ดศูนย์ วิ่ง จากหมอชิตสองไปตลาดเซฟอีครับผมอันนี้คือสลับรถเอกชนนะฮะ
และยังมีสาย ห้าสองเก้า อี ทางด่วนหมอชิตสอง แสมดำ และสาย ห้าห้าห้า กรุงเทพอภิวัฒน์สนามบินสุวรรณภูมิครับ
เมื่อกี้ผมนั่งรถ องค์การมาเนี่ยเขาก็มาส่งลงที่ป้ายนี้เอกชนเองก็ส่งลงตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าหมอชิตเนี่ยเราก็ต้องเดินย้อนถ้าเราจะไปต่อรถตู้ต่างจังหวัดเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยแนะนำ คลิปก่อนนะคือข้างๆสะพานลอยนู้นเลยครับผมแต่ครั้งนี้ผมคงไม่สาธิตวิธีนี้นี่ผมแค่จะพาเดิน เดินเข้าหมอชิตเนี่ย เนี่ยเขามาส่งลงด้านหน้าเนี่ยข้อดีก็คือมันมันเดินสะดวกครับผมสงสัยว่าคงอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะคือถ้าไปลงตรงอู่ตรงนั้นน่ะมันจะเดินไกลนะฮะเขาก็เลยเปลี่ยนตำแหน่งส่งมาส่งด้านหน้าแทนนะผมก็คือเดินไปปุ๊บตรงนี้ก็ถึงเลยครับผมเนี่ย เนี่ยส่วนด้านในเนี่ยมันสำหรับ คนที่จะขึ้นรถเมล์องค์การกลับนะผมคือถ้าถ้าจะกลับหมอถ้าจะมาถ้าจะออกมาจากหมอชิตถ้าจะใช้รถองค์การต้องมารอที่ป้ายนี้นะผมป้ายใหม่ป้ายด้านหน้าเขาว่าเขามาเริ่มรับตรงนี้ไอ้ตรงอู่เดิมหมอชิตอ่ะมันก็ไปขึ้นได้นะแต่ผมว่ามันเดินไกล เนี่ยก็จะมี เส้นทางแนะนำเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปหมอชิตกันเลยพาเดินออกมาครับ ถ้าเราจะไปหมอชิตก็เดิน ตรงไปเลยเนี่ยผม ที่นี้ก็จะมีแท็กซี่ครับ เนี่ยมาถึงที่นี่เราก็เลือกเดินทางได้แล้วผม อย่างที่ผมเคย บอกไปนะครับว่าถ้าจะไปภาคอีสานเนี่ยก็ต้องขึ้นไปชั้นสามนะฮะชั้นล่างมันจะเป็นของภาคเหนือครับผม อันนี้ผมคงไม่ถ่ายแบบละเอียดแค่ถ่ายแบบคร่าวๆให้ดูว่า
คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ